สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอมเองนะคะกับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึง topic ของโรคซึมเศร้า หลายคนอาจจะคิดว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยคือความอ่อนแอหรือเปล่าทำไมถึงเป็นอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอมเองนะคะกับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณยอด subscribe ทุกคนนะคะที่ทำให้ช่องแอมเลยแสน subscribe มาแล้วค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดให้ช่องแอมกันด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะ จะขออัปเดตนิดนึงก็คือแอมมาเรียนจบนะคะ หมอ หก ปีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแพทย์หญิงแล้วนะคะ เป็นแพทย์เต็มตัวแล้วค่ะ เป็นแพทย์ทั่วไปอยู่ที่จังหวัดอยุธยานั่นเองค่ะ เรามีความคิดว่าเราอยากจะมาทำช่วงใหม่ ซึ่งเป็นสาระความรู้นิดนึง คือต้องเกริ่นก่อนว่าตอนที่เราเป็นนิสิตตลอด หก ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความรู้เยอะมากที่เราได้เรียนตอนที่เราเป็นนิสิตแพทย์ เป็นความรู้เกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เรียนหมอเราก็คงไม่รู้มาก่อน แล้วมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับทุกคน ไม่ได้ยากเกินไปแน่นอน เป็นเรื่องที่ทุกคนอะนำไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบช่วงมีสาระของ ammriss กันนะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะแอมก็ได้ไปหาความรู้มาเกี่ยวกับเรื่องโรคซึมเศร้าเนาะ แต่ก็ขอพูดก่อนว่าถ้าสมมุติหากมีตรงไหนที่มีผิดไปหรือว่ามีตรงไหนที่แก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็รบกวนนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าหากมีตรงไหนผิดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ มาถึง topic วันนี้กันนะคะทุกคน ซึ่งเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้า depression นั่นเองค่ะ ด้วยความที่โลกทุกอย่างมันหมุนไปเร็วเนาะ เพิ่มความกดดันในชีวิตเรามากอะไม่ว่าจะเป็นสังคมการเรียน โรงเรียน มหาลัย การทำงาน หรือว่าในครอบครัว ที่เรารู้สึกว่าความเครียดมันเพิ่ม มันไม่แปลกเลยที่คนจะเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะขึ้นมากๆเนาะ อย่างแรกนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่า ซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคนะ ก็คือโรคซึมเศร้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า major depressive disorder นั่นเองค่ะ ไม่ใช่เป็นความรู้สึก ไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่การที่เราไม่เข้มแข็ง ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถบังคับได้ จะเป็นหรือไม่เป็น พูดให้เข้าใจง่ายก็เหมือนกับเราเป็นโรคเบาหวานเงี้ย คือมันไม่มีใครอยากเป็นโรคเบาหวานถูกปะเราก็ไม่อยากเป็นโรคเบาหวาน แต่ถ้าเราเป็นโรคเบาหวานปุ๊บ เราสามารถไม่เป็นได้ปะแบบเลิกไม่ได้ เพราะเราเป็นโรคไปแล้วถูกไหมทางแก้ไขก็คือการรักษา โรคซึมเศร้าก็เหมือนกัน เราบังคับไม่ได้ก็คือมันเป็นโรคโรคนึงนั่นเอง แต่ว่าเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องรักษาต่อไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วอยู่ๆเราใช้ชีวิตทั่วไปในชีวิตประจำวันใช่ป่ะอยู่ๆเราจะเป็นโรคซึมเศร้ามาได้ไงใช่ไหม มันเกิดร่วมกันหลายปัจจัยนะคะ เรื่องของการถ่ายทอดทางพันธุกรรม major events หรือ abuse นะคะ เช่น ประสบอุบัติเหตุ เคยมีเหตุการณ์ที่แบบฝังใจ หรือว่าถูกทำร้ายร่างกาย การสูญเสียคนรัก หรือเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บป่วยหนัก การใช้ยาบางประเภท หรือแม้แต่เรื่องเพศนะคะ ก็มีรายงานว่าผู้หญิงเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ คือพูดคร่าวๆพอให้เข้าใจแล้วกันเนาะว่าภาพรวมของโรคซึมเศร้าเนี่ยมันประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทุกๆวันเนี่ยเราใช้ชีวิตแบบเราไม่ค่อยมีความสุขเราไม่ค่อย enjoy life เลยอะคือเหมือนเราก็เศร้านะ แต่ไม่รู้ว่าแล้วระดับไหนเราถึงเรียกว่าใกล้เคียงโรคซึมเศร้า เราไปอ่านอาการมาแล้วก็ไม่มั่นใจ เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเราเป็นซึมเศร้ายัง ทีนี้นะคะ เราก็จะมาให้ทุกคนทำแบบประเมิน เก้า คิว คล้ายๆกับสกรีนคัดกรองเนาะว่าเราเนี่ยเข้าใกล้การเป็นโรคซึมเศร้าหรือยังนะคะ เป็นแบบประเมิน เก้า คิว นะคะ ทุกคนลองมาทำตามไปพร้อมๆกับเราเลยเนาะ ดูจากหัวข้อนะคะ หัวข้อคือด้านซ้ายจะเป็นอาการก็คือในช่วง สอง สัปดาห์รวมถึงวันนี้นะ เราเนี่ยมีอาการเหล่านี้บ่อยแค่ไหน ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ไม่มีเลย เป็นบางวัน หนึ่งถึงเจ็ด วัน เป็นบ่อยมากกว่า เจ็ด วัน แล้วก็เป็นทุกวัน ซึ่งอันเนี้ยประเมินใน สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะทุกคน ทีนี้เนี่ยเราก็จะลองมาดูแต่ละช่องแล้วเราก็ติ๊กไว้นะว่าแต่ละช่องเราได้คะแนนเท่าไหร่ ข้อหนึ่งคือเบื่อ ไม่สนใจอยากทำอะไรเลย คือมันเบื่อชีวิตอะมันไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นอะหรืออย่างบางคนมีสิ่งที่ชอบ มันก็รู้สึกตอนนี้แบบมันไม่ happy เหมือนเดิม ก็ลองดูว่าเราเป็นบ่อยแค่ไหนใน สอง อาทิตย์นี้นะ โดยที่เขาเขียนเป็นตัวแดงไว้ว่าอาการเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่เกือบทั้งวันเนาะ ก็คือเป็นเกือบทั้งวันนั่นเอง ต่อมาข้อ สอง ก็คือไม่สบายใจซึมเศร้ารู้สึกท้อแท้นะ ก็คือเป็นเกือบทั้งวัน ข้อ สาม ก็คือหลับยาก หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าหลับมากเกินไปเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์เหมือนกันนะ ข้อ สี่ ก็คือเรื่องของอาการเหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรง ข้อ ห้า ก็คือเบื่ออาหารหรือกินมากเกิน ที่เรารู้สึกว่ามันแบบเปลี่ยนไปจากเดิมๆที่เราเป็นเนาะ ข้อ หก ก็คือรู้สึก guilty อะรู้สึกผิดกับตัวเอง รู้สึกตัวเองล้มเหลว รู้สึกไม่ดีกับตัวเองประมาณเนี้ย เวลามีเรื่องอะไรสักอย่างก็จะค่อนข้างโทษตัวเองว่ามันเป็นความผิดเราเองแหละอะไรประมาณเนี้ย ข้อ เจ็ด ก็คือเหมือนสมาธิไม่ค่อยดีเวลาที่ทำอะไรต่างๆ เช่นดูโทรทัศน์ฟังวิทยุหรือเรื่องการเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเรา concentrate ไม่ได้เท่าเดิม ไม่มีสมาธิเลย ข้อ แปด ก็คือพูดช้าทำอะไรช้าจนคนอื่นน่ะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเราช้าๆลง หรืออีกอย่างนึงก็คือเกินไป เช่นกระสับกระส่ายอยู่ไม่ค่อยนิ่ง รู้สึกผิดปกติอย่างเงี้ยมันอยู่นิ่งไม่ได้ ส่วนข้อ เก้า นะก็คือเรื่องของการคิดทำร้ายตัวเอง รู้สึกอยากทำร้ายตัวเอง หรือรู้สึกว่าเออถ้าเราหายไปได้เนี่ยก็คงจะดีนะอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เก้า question เก้า คำถามนะคะ ให้ทุกคนรวมคะแนนกันนะว่าคะแนนของทุกคนเนี่ยรวมประมาณเท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าถ้าคะแนนมากกว่าเท่ากับ เจ็ด เนี่ยก็เข้าขั้นสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองเนาะ แต่ขอบอกก่อนว่าเนี้ยเป็นแค่การสกรีนคัดกรองคร่าวๆนะคะ ไม่ใช่การวินิจฉัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้จากการทำแบบประเมินนี้นะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยคะแนนมันใกล้เคียงหรือแบบคะแนนมันเยอะคะแนนมันอะไรเงี้ย อยากจะรู้ว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าไหมนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์เนาะ เพื่อให้แพทย์ทำการวินิจฉัยบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ซึ่งเขาจะมีเกณฑ์การวินิจฉัยเรียกว่า ดี เอส เอ็ม ไฟว์ นะคะ ก็คือจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีก แต่เราจะไม่ขอพูดในณที่นี้เนาะ ต่อไปก็คือเรื่องของการรักษา อยากจะบอกให้ทุกคนรู้เนาะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมีแนวทางการรักษานะ ก็ต้องเล่าก่อนว่าทุกๆคนอาจจะรู้จักคำว่าฮอร์โมนใช่ไหม ร่างกายเราเนี่ยจะมีระบบของร่างกายต่างๆ ซึ่งก็จะมีเซลล์ๆๆๆอยู่ในนั้น เซลล์ก็จะเหมือนเหมือนจะมีทีมเป็นของตัวเอง ทีนี้แต่ละทีมมันต้องทำงานร่วมกัน มันต้องสื่อสารกันเพื่อทำงานร่วมกัน การสื่อสารก็คือผ่านสารพวกฮอร์โมนในร่างกาย ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวช่วยประสานงานต่างๆ ให้เซลล์ในร่างกายเรา ทีเนี้ยในสมองอ่ะก็จะมีเหมือนกันคล้ายๆฮอร์โมนที่ช่วยประสานงาน แต่ตรงนี้จะเรียกว่าสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter นั่นเองค่ะ ในโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีสารสื่อประสาทบางชนิดที่ผิดปกติไปก็คือมีค่าต่ำซึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่าเซโรโทนินแล้วก็นอร์อิพิเนฟรินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เซโรโทนินแล้วก็นอร์อิพิเนฟรินเนี่ยต่ำใช่ไหมมันคือกลไกของเรื่องโรคซึมเศร้าด้วย การรักษาเนี่ยก็คือยายาที่จะไปช่วยเพิ่มเซโรโทนินแล้วก็นอร์อิพิเนฟรินนี้ให้มีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างยานะคะ เช่น ชื่อว่า เอส เอส อาร์ ไอ ก็จะเป็นตัวยาที่เพิ่มเซโรโทนินเป็นต้นนะคะ จริงๆก็จะมียาอื่นอีกมากมาย แล้วก็มีหลักการอื่นๆ นอกจากยาด้วยนะที่เป็นการรักษานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ขอพูดถึงเพราะลึกเกินไปเนาะ เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยวันนี้ก็มาเล่าเรื่องของโรคซึมเศร้าเนาะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว แต่ไม่เคยวินิจฉัยเลย ไม่เคยได้ยาเลยนะคะ จะบอกว่าการไปพบแพทย์หรือว่าไปพบจิตแพทย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรืออะไรอีกต่อไปแล้วอะ่ะมันคือเพื่อตัวเราเอง มันคือเพื่อแบบสุขภาพเราสุขภาพจิตสุขภาพกายเรา เมื่อเราได้ยาเมื่อเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดีขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะก็ถ้าใครที่สนใจเรื่องไหนอยากฟังเรื่องสุขภาพหรือเรื่องความรู้สาระความรู้อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำมาแชร์เพื่อนๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ